เราจะ verify ว่า pizza เนี่ยเป็น pizza แบบ Naples แท้
อ่า
และร้านนี้คือร้านแรกใน UK ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมนี้
อ่า
แบบที่คิดถึงเลย คือเนี้ยตรงหน้าตรงขาวๆหนึบมากกลิ่นซีฟู้ดคือแบบหอมขึ้นมาเลยกลิ่นกุ้งกลิ่นอะไรเงี้ย ดมปุ๊บกลิ่นชีสคือแบบเตะจมูกเลย มีเรื่องมอยหนึ่งก็คือว่าเราวางแผนแล้วว่าเราอยากมากิน
อืม
pizza ที่นี่เนาะก็คือถ้าใครเคยดูแล้วคือ
อืม
pizza ร้าน acasamia ตรง hernebay เนาะซึ่งนั่งรถมาจาก แคนเทอร์เบอรีประมาณครึ่งชั่วโมงซึ่งเราเชื่อว่าเด็กเคนหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยมากินฉันกล้าพูดคำนี้เลยเพราะว่าฉันรู้จักจากเพื่อนฉันคนหนึ่งชื่อว่ามาติน่าเนาะเราอีกรอบหนึ่งชีก็เป็นคน Naples หรือเมืองนาโปลีเนี่ยชีก็จะมีความ proud ว่า pizza Naples เนี่ยแบบที่แรกของโลกมีความแบบนู่นนี่แล้วนางบอกว่า pizza แบบก็คุณก็รู้นะคุณมีเพื่อนอิตาลีเนาะ pizza ที่อื่นอ่ะ มันไม่ใช่อิตาเลียนและยิ่ง Hawaiian ที่คนไทยชอบเนี่ยนางมองว่าคือฝันร้ายสับปะรดจะอยู่กับ pizza ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ก็ตามนั้นทีนี้นางก็แนะนำว่าที่เนี่ย ร้าน acasamia ที่ hernebay เนี่ยมันเป็นร้านแรกใน UK ที่ได้รับการรับรองจากสมาคม pizza แท้จริงแห่งนาโปลี มันคือแปลภาษาอังกฤษคือ True Neapolitan Pizza Association เลยอะ
คล้ายๆไอ้ของเราที่มีหม่อมถนัดสีอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่อันนี้เป็นอันนี้ของสีคือเป็นแค่คนหนึ่งชิมแล้วให้รางวัลแต่นี่คือเป็นสมาคมที่เมืองนโปลีหรือ Naples เนี่ยตั้งเลยว่าเราจะ verify ว่า pizza เนี่ยเป็น pizza แบบ Naples แท้
อ่า
และร้านนี้คือร้านแรกใน UK ที่ได้รับการรับรองจากสมาคมนี้
อ่า
นางก็เคยพามากินแต่ตอนนั้นที่มากินกับนางเนี่ยเนื่องจากมากับเพื่อนฝรั่งเนาะฝรั่งก็จะมีนิสัยที่แบบว่าเขาหนึ่งคนหนึ่งชามอ่ะแต่คนไทยประเภทที่จะตั้งกองเรียงกันแล้วก็โจด้วยกันเลยเห็นไหม
อืมอ่า
ก็วันนั้นก็เลยได้ถ่ายแค่ pizza กับทรายนิดหน่อยแล้วหลังจากนั้นก็มากินอีกแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้
อืม อ่าฮะ
วันนี้ก็เลยกลับมาย้อนรำลึกความหลังที่นี่แล้วก็มาสั่งกันแบบก็เต็มที่แล้วก็เนี่ยมีสมาชิกอีกวันนี้คือแบบว่าที่นะน้องแจ็คกับน้องแพมนะฮะ
อืม เหยื่อเหยื่อเหยื่อ
เขาก็เลยขนน้องเหล่านี้มาป้ายยากันต่อที่นี่ และพอวันนี้คือบอกว่ามาไหมคือบอกก่อนมาไม่กี่ชั่วโมงทุกคนก็คือพร้อมใจมาทันที
แจ็คนี่ภายใน2 นาทีตอบปกติส่งไปครึ่งชั่วโมงยังไม่ตอบไม่ซีด้วย นี่พอบอกว่ามาร้านนี้ก็คือ2 นาที
ไม่คือร้านนี้มันต้องเข้าใจว่าเดินทางครึ่งชั่วโมงฉะนั้นมามันต้องแบบมีความมุ่งมั่น
เออ ถูกต้องค่ะ
ได้เดี๋ยวรออาหารมาแล้วมาคุยกันต่อ
โอเค
ก็คือว่าเนื่องจากว่ามุมกล้องเปลี่ยนไปเพราะตอนนี้บนโต๊ะเต็มไปด้วยของอาหารจริงของกินก็เดี๋ยวจะมาไล่ชิมกันอย่างรวดเร็วเนาะหลังกล้องก็มีการกินไปแล้วล่ะอันแรกนะฮะก็คือนี่
เต็มไปด้วยอาหาร
มาการิต้า วาราเช่บุฟฟลีน่าเนาะตัวที่ฉันชอบกินเสมอเนาะ รสที่คิดถึงแหละคือ เห็นไหม แป้งบางนุ่ม เขามะเขือเทศรสชาติกำลังดีแล้วก็ตัดกับตัว ไอ้ บุฟฟาริน่าไอชีสนมควายเนี่ยดีมาก
รสชาติซอสมะเขือเทศมันไม่แบบมันไม่เปรี้ยวๆเหมือนบ้านเรานะมันไม่เปรี้ยวๆหวานๆ
แล้วมันพอดีอ่ะมันพอดีมากบอกไม่ถูกกัน
อืม
แล้วมันพอดีอ่ะ เรากินแล้วสดชื่น นี่คาโบนาร่า มันจะมีความชีสความครีมแต่ไม่ใช่ครีมขาวๆแบบคาโบนาร่าที่เป็นอเมริกันนะ เป็น pizza เนาะ คือเนี้ยตรงหน้าขาวๆหนึบมาก อันนี้ก็อร่อย สองสไตล์สองคนละแบบเลย ใครเขาสายแบบหนึบๆคาโบนาร่า ใครต้องการรู้สึกว่า light ๆหน่อยเป็นมะเขือเทศ มาการิต้าที่อร่อยมาก linguine ซีฟู้ดผัดกับน้ำมันมะกอกผัดกับ cherry tomato เนาะอันนี้กินแต่เส้นเพราะว่าเชื่อว่าซีฟู้ดต้องเด็ดอยู่แล้ว เส้นแบบ al dente ตรงกลางเกือบๆหน่อยๆ linguine เนาะ แล้วก็ ความเด่นนะพอผัดกับซีฟู้ดอ่ะกลิ่นซีฟู้ดคือแบบหอมขึ้นมาเลยกลิ่นกุ้งกลิ่นอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันเลิศเลยลาวิโอลี่ที่มีแบบเนี้ยมีเป็นแป้งหมึกดำกับแป้งธรรมดาและสอดไส้ mix ซีฟู้ดเนาะ คือให้แบบเอาเหมือนมีแบบ mix ซีฟู้ดบดๆกับตัวชีสอะไรบางอย่างไม่รู้ ซึ่งมันก็อร่อยดีนะบอกไม่ถูกแบบ งั้นมันจะแบบเนียนๆบอกไม่ถูก มันเหมือนแบบเป็นมูสกุ้งอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเหมือนมันปั่นไปแล้วอะ ใครมาอยากสั่งอื่นก็ได้แต่สี่อย่างเนี้ยสำหรับชนะฉัน recommend เลยพาสต้าไปทางทะเลต้องนี้ hernebay วัตถุดิบสดละ pizza ชอบอันไหนลองสั่งแต่ว่าสองรสเนี้ยมันเป็นแบบ contrast เจนฝั่งหนึ่งคือครีมหนึบชีสแบบชีสหนึบๆเลยอีกฝั่งหนึ่งก็แบบมะเขือเทศเป็นมาการิต้าที่อร่อยสุดที่เคยกินอ่ะแล้วหามาการิต้าอย่างเงี้ยยากมาก4จานไม่พอชีแพมบอกว่าโต๊ะข้างๆคุณบราดูน่ากินนะทีนี้ก็เซิร์ฟได้ทีเลยสั่งสิ
<laughs>
ร้านนี้จะมีการพูดว่าจะเอาใส่ครีมไหมมีความเอาใจคนที่นี่นะแต่ฉันบอกไม่ใส่สินี่ ดูเหมือนมีครีมนะแต่ไม่ใส่ครีมนะ
อืม
ก็น่าจะเป็นชีสกับไข่แดง ชิมแล้วจ้ะ ดมปุ๊บกลิ่นชีสคือแบบเตะจมูกเลย
อืม
ดูตอนนะแต่รู้สึกเลยกลิ่นชีสเตะขึ้นมาเลยอ่ะ
อืม
ขนาดนางบอกไม่ใส่ครีมอะยังเข้มข้นเลย ครีมครีมถ้าคาโบนาร่าแท้จริงอ่ะเขาไม่ผัดด้วยนะ คือ เขาจะเอาน้ำมันเบคอนที่เย็นแล้ว
อืม
ผสมกับไข่แดงและพาเมซานเกลือพริกไทย
อืม อืม
สปาเกตตี้ที่ลวกร้อนๆลงมาคลุกกับอีน้ำไข่แดงทั้งหมด
อืม
ให้ความร้อนจนพวกไข่แดงเคลือบเส้น ไม่ได้ผ่านการผัดด้วยซ้ำถ้าเกิดคนที่แบบ
อ๋อ
เซียนจริงแล้วแบบอิตาเลียนจริงอ่ะ
อืม
แต่เส้นดีมาก
อืม
แต่เส้นอันนี้จะรู้สึกว่าค่อนข้างนิ่มกว่าตัวลิงกุยนี่เนาะ มันจะดูแบบคนไทยอาจจะชอบมันจะมีความนิ่มกว่ามันจะไม่ค่อยกรึบมากอันเนี้ยแต่
แต่ก็ไม่เละ ดี
แล้วก็เนี่ยที่แจ็คบอกว่าเป็นครีมฉันดูดีๆนะแจ็คมันคือผลึกของเอียไม่ใช่ว่าผลึกเนาะมันคือผงอีพาเมซานอะ
อืมนี่
แต่พอมันเจอกับไข่แดงมันเลยดูแบบ เหนอะเหนอะหนึบหนึบนิดนึง
อืม
พี่ไบร์ทลองเบคอนเลยยัง ดีว่ะ
เดี๋ยวขอลองก่อน
อืม
มันอาจจะเป็นไอเนี้ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรแพนเชตต้าที่นี่ใช้แพนเชตต้านะ
อืมมันเชตต้า
นี่แพนเชตต้า มันจะมีความแบบตรงส่วนเนื้อมันจะหนึบกว่าเบคอนปกติมันจะหนาหนึบกว่า
อืม
คาโบนาร่าถ้าใครชอบก็ดีนะคือ ข้อดีของมันคือเส้นจะนิ่มนิดนึงมันจะไม่กรึบมากเหมือนเลงกวินี่ มันจะไม่ al dente มากแต่ว่า ความ creamy เนี่ยคือได้ ตอนนี้คนหลังกล้องก็คือรัว
อืม
รัวจริงๆนะฮะกินต่อละ